เมื่อชาวกัมพูชาเผยอีกมุมว่าไปที่ไหนก็หนีไม่พ้นสินค้าไทยแม้กระทั่งในลาวเวียดนาม หรือแม้กระทั่งสินค้าที่มาจากเวียดนาม หรือแม้กระทั่งจีนที่ส่งเข้ามาในกัมพูชาก็มีความเกี่ยวข้องกับไทยได้อยู่ดี เรื่องนี้นะครับถูกพูดถึงในมิตินี้ครับว่า ผมอยากจะแสดงความรักเกี่ยวกับที่จะแบนสินค้าไทยให้ได้ ผมเห็นหลายๆคนแบนสินค้าไทยไม่ใช่สินค้าไทยนะ แต่ดูเหมือนว่าสินค้าจากประเทศอื่นที่เข้ามาตีตลาดในกัมพูชาเนี่ย ยังคงมีความเป็นมิตรกับไทยอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของวัตถุดิบหรือต้นทางต่างๆ คุณลองนึกภาพดูสิว่า อย่างเราพยายามจะเลี่ยงไม่ซื้อน้ำอัดลมยี่ห้อดังที่ผลิตจากไทยใช่ไหม แล้วก็ไปซื้อน้ำอัดลมที่อย่างน้อยก็ผลิตจากประเทศอื่นแทนที่อยู่ข้างเคียงกัน หรือแม้แต่ในประเทศเอง แต่ใครจะรู้ว่าน้ำตาลที่ใช้ผลิตน้ำอัดลมนั้น อาจจะมาจากโรงงานที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยอีกที หรือแม้กระทั่งเครื่องจักรที่ใช้แชร์แบ่งปันต่อกันมา ในการผลิตก็มีความเกี่ยวข้องกับบริษัทจากไทยด้วย มันเหมือนกับว่าไม่ว่าเราจะหันหน้าไปทางไหน มันก็หนีไม่พ้นเงาของไทยจริง ส่วนตัวผมคิดว่านี่เป็นเรื่องค่อนข้างตลกนะ เหมือนว่าเรากำลังพยายามจะวิ่งหนี แต่กลับพบว่าเส้นชัยนั้นอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เราพยายามเริ่มต้นนั่นแหละ มันแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจที่ลึกซึ้ง ถ้ามองลึกลงไปมากกว่านั้น ถ้าไม่ได้มองแค่ปกมันเฉยๆนะ คือถ้าดูแค่ปกคุณอาจจะคิดว่านี่มันไม่เกี่ยวกับไทยแล้ว แต่ลึกลงไปมากกว่านั้น มันก็เกี่ยวอยู่ดี เพราะไทยค่อนข้างจะซับซ้อนมากๆ ระหว่างทุกประเทศในภูมิภาคนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องนี้ก็มีคนแสดงความเห็นหลากหลายนะ แต่ว่าในมุมของอีกคนนะก็บอกว่า แต่ผมเข้าใจได้นะ บางคนรู้สึกว่าเราควรแบนสินค้าไทยให้ถึงที่สุด แต่เอาจริงๆแล้วก็เข้าใจได้ด้วยที่คุณพูดมา ว่าถ้าลงลึกถึงเบื้องหลังจริงๆว่าวัตถุดิบมาจากไหน ใครเป็นเจ้าของบริษัท หรือว่าอะไรที่มันมากกว่านั้นลงลึกลงไปที่มันนอกจากสิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้า ในมุมผมกลับมองว่ามันจะมากเกินไปนะ มันมากเกินไปแล้ว ในความหมายก็คือที่หลายๆคนเจตนาที่จะทำให้ได้ก็คือการแบนแค่สินค้ายี่ห้อไทยแบบเห็นชัดๆแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว โดยคนนี้นะครับก็กล่าวถึงเหตุผลว่ามันง่ายในในการปฏิบัติจริง แต่ถ้าคุณจะเอาลงลึกขนาดนั้นน่ะ ไทยสร้างสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องแบบลึกซึ้งอันนี้ยอมรับเลย แต่คุณลองคิดดูสิว่าในชีวิตประจำวันของเราเราจะมานั่งสแกนสินค้าทุกชิ้นหรือเปล่า ว่ามีส่วนประกอบที่ไหนมาจากไทยบ้าง อันนี้น่าจะมาจากไทยนะ คือถ้าเป็นอย่างนั้นแม้กระทั่งส่วนผสมของโทรศัพท์ที่เราใช้อ่าฮะเขาน่าจะใช้คำว่าส่วนประกอบนะ ส่วนประกอบของโทรศัพท์ที่ใช้เนี่ยมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับไทยเสมอแม้กระทั่งเฟอร์นิเจอร์ที่เรานั่ง เสื้อผ้าที่เราใส่ทุกอย่างมันมีห่วงโซ่อุปทานที่ซับซ้อนกันไปหมดเลย คือถ้าเราจะตามไปถึงต้นตอจริงๆเนี่ย เราคงหนีไม่พ้นอะไรที่เกี่ยวกับไทยไม่ได้หรอก คือเราอาจจะไม่ได้ซื้ออะไรเลยก็ได้ การจดจำหรือหลีกเลี่ยงยี่ห้อที่คนกัมพูชาเห็นชัดๆเห็นคาตาว่าเป็นของไทย อันนี้ทำได้จริง ถ้าจะทำอ่ะนะ มันทำได้ง่ายกว่าเยอะ แล้วก็ไม่ต้องมาปวดหัวกับการหาข้อมูลที่ลึกลงไปแบบไม่จำเป็นด้วย อย่างไรก็ตามนะครับในความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าก็ที่เขาบอกไม่ใช้สินค้าไทยเขาก็หมายถึงแบรนด์ยี่ห้อสินค้าไทยที่คนทั่วไปรู้จักและก็เห็นได้ชัดนี่แหละจบตรงนี้ มีผลกระทบเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญด้วยคือเอาเฉพาะสิ่งที่คนใช้อยู่เป็นประจำแล้วก็รู้ว่านี่แหละคือสินค้าไทย มันไม่ต้องไปมองต่อว่าอามาจากเวียดนามแล้วข้างในเป็นของไทยหรือเปล่าไม่ต้องถึงขั้นนั้น แค่นั้นก็เพียงพอแล้วที่เราจะสามารถแสดงออกถึงจุดยืนและความรู้สึกของเราในการที่จะไม่ใช้สินค้าไทยให้คนไทยได้เห็นแบบชัดๆไปเลย โดยเรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะก็บอกว่า แค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วคุณพูดถูกต้อง อย่างน้อยๆก็ส่งสารไปถึงผู้ผลิตในไทยให้เห็นได้โดยตรงว่าตลาดกัมพูชามีความรู้สึกอย่างไร แต่ว่าถ้าไปพยายามลงลึกขนาดนั้น มันน่าเสียใจนะที่เราก็ใช้ของไทยอยู่ดีเอาอันนี้ตกลงยังไง โดยก็มีคนให้ความเห็นเพิ่มเติมนะครับก็บอกว่า เจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นส่วนผสมของสิ่งต่างๆที่คุณพูดมาเขาคงจะได้รับผลกระทบอยู่หรอกมั้ง มันได้รับผลกระทบจริงอยู่เหรอผมอยากจะตั้งคำถามอยู่เหมือนกันนะ เขาอาจจะขายดิบขายดีอยู่เหมือนเดิมก็ได้อย่างเช่นวัตถุดิบที่ผลิตออกมาจะเป็น made in เวียดนาม made in China หรือว่า made in ในบ้านเราเอง คนที่ส่งของวัตถุดิบอะไรต่างๆมาเป็นส่วนผสมของโรงงานนั้นๆน่ะเขาก็คงขายดิบขายดีอยู่เหมือนเดิมนะผมว่างั้นแทบจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย แต่ที่รับผลกระทบก็อาจจะมีแค่แบรนด์ไทยหรือว่าที่ผลิตในไทยที่คนกัมพูชารู้จักอยู่แล้วก็เท่านั้น แต่เบื้องหลังที่ลึกลงไปพวกเขาก็คงชิวๆอยู่ดี ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าคุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่าโลกเศรษฐกิจสมัยใหม่นั้นมันเชื่อมโยงกับไทยไปหมดเลย โดยเฉพาะประเทศในแถบนี้จริงๆขยายออกไปได้หลายประเทศเลยแต่ถ้าเอาแค่ประเทศแถบนี้เนี่ยกัมพูชาลาวเวียดนาม ยังไงก็เชื่อมกับไทยหมด มันเหมือนกับว่าการแบนสินค้าไทยมันเป็นการแบนแค่เพียงหน้าปกใช่มันหน้าปกก็ไม่ผิดนะถ้าจะพูดอย่างนั้นเพราะสุดท้ายท้ายที่สุดก็มีความเชื่อมโยงอยู่ดี อย่างประเทศส่วนใหญ่ในอาเซียนต่างก็พึ่งพาไทยในด้านการค้าการลงทุนบางครั้งวัตถุดิบจากไทยก็อาจจะถูกส่งไปผลิตในเวียดนามโรงงานประเทศอื่นๆก็ด้วยก่อนที่จะเข้ามาในกัมพูชาอีกที อย่างที่เห็นแบบชัดๆเลยก็คือสินค้าสำเร็จรูปที่โผล่หน้ามาจากของประเทศไหนก็ไม่รู้แปลกหน้าแปลกตาแต่พอเข้ามาขายในกัมพูชาอีกที มันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับไทยอยู่ด้วยอย่างน้อยก็นิดหน่อยแหละ แบบนี้ทำให้เราจะแบนสินค้าแทบทุกชิ้นที่เกี่ยวข้องกับไทยเราก็ต้องเลิกใช้ทั้งหมดที่มีขายกันเลย เหมือนกับว่าหลายๆความเห็นจะเข้ามาบอกนะครับว่าคือถ้ากะจะเอาแบบหมดจดเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก สินค้าทุกชิ้นยังไงก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับไทยอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ในภูมิภาคนี้มันจะมีไม่มากก็น้อยคุณต้องซื้ออะไรบางอย่างแหละที่เกี่ยวกับไทยมาอยู่บ้างในภาคของการผลิต ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า บางทีการไปที่สินค้าประเทศอื่นๆ เห็นว่าที่เข้ามาในกัมพูชานะ มันเกี่ยวข้องกับไทย มาแสดงให้เห็นว่าไทยน่ะใหญ่จริง ผมกลับมองเห็นในมุมนี้ว่าไทยมันใหญ่จริงนะ ใหญ่จริงๆเลยแหละเหมือนกับว่าไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็เจอไทยอยู่เบื้องหลังอยู่เสมอเราแค่ไม่รับเขาแค่เบื้องหน้าเท่านั้น แต่เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอุตสาหกรรมไทยนั้นมีความแข็งแกร่งและครอบคลุมมากพอที่จะเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานของแต่ละประเทศในภูมิภาค ถ้าเราจะพยายามแบนทุกอย่างที่เกี่ยวกับไทยจริงๆชีวิตเราคงลำบากแน่ๆเพราะเราคงต้องมานั่งเช็คทุกอย่างตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบของจริงแหละ ดังนั้นการแบนแค่ยี่ห้อที่ชัดๆน่าจะพอแล้วมั้ง น่าจะปฏิบัติได้จริงด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับความเห็นในอีกมุมมองนะบอกว่า แต่เอาแค่ที่มันเห็นยี่ห้อชัดๆเนี่ยมันก็ยังทำไม่ได้จริงเลยนะในกัมพูชา มุมมองนี้นะครับก็บอกว่า ผมคนหนึ่งเลยที่มองโลกตามความเป็นจริงเลยต้องขอบอกว่า ความคิดเรื่องการแบนสินค้าไทยเนี่ย มันเป็นได้แค่ความฝันลมๆแล้งๆเพราะพอเวลาผ่านไปมันก็จะวนกลับมาที่เดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าที่เป็นที่นิยมอยู่แล้วและฝังรากลึกในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ คือต่อให้ทางการจะดูจริงจังแค่ไหนแล้วก็ช่วงที่กระแสของผู้คนจริงจังแค่ไหน ผมต่อให้ถึงขั้นออกกฎหมายเข้มงวดแค่ไหนมาเลยนะมันก็เป็นไปไม่ได้สุดท้ายก็จะสรรหากลับวนมากลับที่เดิมอยู่ดี เพราะอะไรเหรอ ลองนึกภาพสินค้าไทยบางอย่างสิอย่างที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อดัง หรือจะเป็นพวกขนมขบเคี้ยวบางชนิดหรือแม้แต่สบู่ยาสีฟันบางยี่ห้อสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่สินค้าแต่มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้ว คนมากมายคุ้นเคยรสชาติคุณภาพกินที่ถ้ามันหายไปนานๆเข้าพวกเขาจะหาทางได้กลับไปลองมันสักครั้งได้กลับไปใช้มันอีกครั้ง นั่นแหละคือสิ่งที่จะเป็นอยู่และมันจะค่อยๆคลืบคลานเข้ามากับอีกครั้งอยู่ดี พอไม่ได้ใช้มันรู้สึกขาดได้โดยทันที และความรู้สึกนี้แหละจะทำให้คนหลายๆคนพร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้กลับไปใช้อีกครั้งนี่แค่สินค้านะเนี่ย ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของช่องโหว่ของประเทศเพื่อนบ้านเองก็น่าจะกล่าวถึงไทยเนี่ย และก็กล่าวถึงเวียดนามนะครับโอ้โหเขาบอกว่าสมมุติว่าทางการกัมพูชาแบนสินค้าไทยแบบจริงจัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อไหมว่าเพื่อนบ้านรอบๆนี่แหละ คือจะเหมือนเป็นตัวส่งสินค้าเข้ามาหรือไม่ก็เป็นที่ที่กลายเป็นที่พักสินค้าแหล่งพักสินค้าชั้นดีให้กับสินค้าไทยเลย สินค้าไทยอาจจะถูกส่งไปที่เวียดนามลาวหรือแม้กระทั่งประเทศอื่นๆมาทางเรืออีกโอ้ยแล้วก็ค่อยๆถูกวนกลับเข้ามาในกัมพูชาอีกทีจะมาในรูปแบบสินค้าเวียดนาม ที่ผลิตด้วยวัตถุดิบไทยคือไม่ต้องไปเป็นยี่ห้อเวียดนามที่ใช้วัตถุดิบไทยด้วยซ้ำเป็นสินค้าไทยเหมือนเดิมเลยแต่ไปอยู่ที่เวียดนามแล้วก็กลายเป็นสินค้าเวียดนามหรือแม้กระทั่งเป็นสินค้าลาวที่มีต้นกำเนิดจากไทยก็ย่อมทำได้หมดเลย เพราะชายแดนเรามันกว้างขวางมากแล้วก็มีวิธีเข้ามาได้อยู่ดีตราบใดที่ความต้องการของคนกัมพูชาไม่ได้หมดสิ้นไปโดยแท้จริงอะนะ และการควบคุมทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องยากมากๆคุณลองคิดดูสิว่าเรามีชายแดนติดกับไทยยาวแค่ไหนเอาแค่ทางฝั่งไทยก็ไม่ได้แล้ว มีการค้าชายแดนที่แน่นแฟ้นกันมานานขนาดไหนมันจะมีความแน่นแฟ้นอยู่แบบนั้นอยู่เสมอในเรื่องของการค้านะผู้คนที่ค้าขายไปมาหาสู่กัน พวกเขามีความเชื่อมโยงกันไปมาเป็นหลายสิบปีมันจะตัดทิ้งได้ง่ายมันเป็นไปไม่ได้หรอก ขณะเดียวกันนะครับก็บอกว่า เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับความฉลาดของผู้บริโภคแล้ว บางทีคนกัมพูชาน่ะ ฉลาดเลือกนะ ก็เพราะเรารู้นี่แหละว่าสินค้าตัวไหนดีเราแค่มองในฐานะผู้บริโภคมันก็เลยเป็นอย่างนี้อยู่วนไปแบนสินค้าไทยไปลองสินค้าอื่นพอมันไม่ได้โอ้ยกลับมาที่เดิมซะอย่างนั้น ยี่ห้อของคนไทยได้รับความนิยมกว่าประเทศอื่นๆเพราะมีคุณภาพที่ได้รับการยอมรับ แต่ถ้าสินค้านั้นมันดีจริงและหาซื้อได้ยากเพราะถูกแบนมันกลับกลายเป็นว่าจะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นในทางจิตวิทยา มันไม่ใช่ว่ามันจะหายไปแล้วคนก็เลิกใช้ มันจะมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นเป็นของแพงมากยิ่งขึ้นดูพิเศษมากยิ่งขึ้นและน่าครอบครองมากยิ่งขึ้นไปอีก ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่าการแบนสินค้าไทยมันจะเป็นแค่ภาพลวงตานั่นแหละ คือเราอยากจะเชื่อนะว่ามันทำได้แต่มันเชื่อไม่ได้สิ สินค้าไทยยังคงมีคุณภาพและเป็นที่ต้องการ ผมเห็นด้วยในมุมที่ว่ามันจะดูพิเศษมากยิ่งขึ้นจริงเลยคือถ้ามันหาได้ยากราคาต่อหน่วยสูงขึ้นแน่นอน ตราบใดที่การค้าการขายของคนเรานี่แหละยังคงดำเนินกันต่อไปมันจะมาในรูปแบบใดแบบหนึ่งเสมอไม่ว่าจะเป็นแบบเปิดเผยหรือจะเป็นแบบไม่เปิดเผยก็ตามอันนี้ก็หมายถึงว่าต่อให้มันไม่ได้เข้ามาในทางปกตินะมันก็ยังจะมีช่องทางในการเข้ามาในรูปแบบอื่นๆอยู่เสมออันนี้แค่เรื่องสินค้าไทย ความเห็นต่อมาครับบอกว่าผมเข้าใจได้ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบใจไทยในบางเรื่องนะแต่ในเรื่องของสินค้าเนี่ยมันติดกันไปแล้วติดนึบเลยหนึบหนับเลยทีเดียว มันไม่รู้ว่ากี่สิบปีแล้วเนี่ยการจะให้เลิกใช้ของที่แบบติดหนึบแบบนั้นแบบหักดิบเป็นเรื่องที่ไม่มีทางที่จะเป็นได้จริงยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุยิ่งแบนเหมือนยิ่งโปรโมทกลายเป็นว่าคนพูดถึงสินค้าไทยเยอะขึ้นซะงั้นผมกลับรู้สึกเช่นนั้นเลยนะ ว่าแต่ก่อนนะคนก็ใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้มาโฟกัสสินค้าไทยอะไรแต่อย่างใด Made in Thailand คนก็ไม่ได้ไปสนใจมาซีเรียสแต่พอพูดถึงเรื่องจะแบนทีไรไม่ใช้สินค้าไทยทีไรกลายเป็นว่าคนก็มาโฟกัสมากขึ้นกลายเป็นว่าของเขาดังขึ้นคนก็จำได้มากขึ้นว่าอันไหนของไทยบ้าง มีการกล่าวถึงกันต่อนะครับว่ามันก็มีส่วนจริงนะว่ายิ่งแบนยิ่งดังอย่างบางสินค้าเนี่ย มันยังไม่ได้มีตัวตนมีชื่อเสียงอะไรในกัมพูชาเลยแต่พอคนรู้ว่าเป็นของไทยแล้วมันอยู่กับกระแสตรงนี้พอดีกลายเป็นว่าคนก็ดันมาจำได้ว่าอ้าวอันนี้ของไทยนี่นะ มันเป็นเรื่องตลกไปเลย บางทีมันเป็นกลยุทธ์การโปรโมทหรือเปล่าเนี่ย มันดูเป็นอะไรที่ไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำไป โดยคนนี้นะครับก็ให้ความเห็นว่าคุณลองคิดดูสิเมื่อก่อนสินค้าไทยนะอยู่ในตลาดของเราก็ตามปกติเลยโอ้โหพูดเหมือนคนเมื่อกี้นะ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ใส่ใจอะไรเป็นพิเศษไงประเด็นไม่ได้ใส่ใจเลยว่าอันไหนมาจากไทยบ้าง อันไหนมาจากที่อื่นหรือว่าหน้าตาแปลกหน่อยก็ไม่ซื้อแต่พอรู้และโฟกัสมากยิ่งขึ้นว่าอ้าวอันนี้ของไทยอันลองสักหน่อยแล้วกัน ที่ซื้อเพราะมันดีและก็คุ้นเคย โดยเรื่องนี้นะครับก็มีคนมาแสดงความเห็นเพิ่มเติมนะครับก็บอกว่า มันก็จริงอยู่นะจากที่บางอย่างผมเคยเห็นมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วตั้งแต่การพยายามไม่ใช้สินค้าไทยตั้งแต่ยุคไล่ไปตั้งแต่สิบยี่สิบปีก่อน มันมีสินค้าบางตัวนะที่มาจากไทยจากแต่ก่อนยังไม่ดังเลย แค่เคยปะปนอยู่กับสินค้าอื่นๆแต่พอมีกระแสปุ๊บกระแสเรื่องไม่ใช้สินค้าไทยแหละ กลายเป็นว่าเหมือนถูกไฮไลท์ขึ้นมาโดยทันทีกลายเป็นว่าสินค้าบางยี่ห้อที่ไม่ได้สังเกตกลับถูกนำมาพูดถึงบ่อยขึ้น ยิ่งในยุคโซเชียลมีเดียนะโอ้โหถูกถ่ายขึ้นโซเชียลเลยว่าอ้าวอันนี้ของไทยด้วยเช่นกันอันนี้ไม่ต้องไปซื้อนะไม่ต้องซื้อนะของไทยแต่คนมาเห็นเขาดันไปซื้อไง เขาไม่ใช่เห็นแล้วเขาไม่ซื้อเขาเห็นแล้วเขารู้ว่าของไทยเขาเลยไปซื้อ ก็เลยไปถามด้วยซ้ำว่าอ่าอันนี้ยังมีขายอยู่หรือเปล่า มีขายอยู่ไหม คือคนจำได้แม่นมากยิ่งขึ้นมันเหมือนเป็นการสร้างแบรนด์ให้พวกเขาแบบฟรีๆเลย ความเห็นถัดมานะครับเข้ามาตอบกลับนะฮะว่าเรื่องที่คุณพูดอยู่เนี่ยมันคือจิตวิทยาของมนุษย์เลยนะ อะไรที่ถูกห้ามมักจะอยากได้อะไรที่หายากมักจะดูมีค่า พอมีการแบนหรือพยายามที่จะลดการใช้สินค้าไทยรณรงค์กันยิ่งใหญ่ใหญ่โตกลายเป็นของหายากไปเลยทีเนี้ย เป็นของต้องห้ามทันทีโอ้ยมันดูน่าสนใจไปกันใหญ่ กลายเป็นว่าน่าครอบครองมากยิ่งขึ้นเหมือนกับว่าใครได้ใช้หรือว่าได้ครอบครองในปริมาณที่เยอะด้วยนะเป็นคนที่แน่จริงอะสิ มันเลยผลักดันให้คนอยากจะมาครอบครองให้ได้ไปมามีมูลค่าอย่างกับทอง ความคิดเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า คือถ้ามันเป็นนกลไกอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นจากพื้นฐานของสินค้าไทยครองใจผู้บริโภคในกัมพูชามาอย่างช้านานแล้ว มันเป็นเรื่องของความไว้วางใจมันเลยทำให้คนจำนวนมากพึงพอใจที่จะใช้ และพอมีกระแสกลายเป็นว่าวิ่งหามันก็เป็นอย่างนั้นไปอีกยิ่งรู้สึกพรีเมียมขึ้นไปอีกกลายเป็นว่าเราก็ช่วยเพิ่มมูลค่าผมเห็นด้วยเลย บางส่วนนะครับก็บอกว่าอาจจะมีตลาดมืดที่เฟื่องฟูก็เป็นได้นะ คือถ้า การค้าการขายแบบปกติใช่ไหมอย่างน้อยๆก็ตอนนี้ มันไปมาไม่สะดวกใช่ไหมแต่ความต้องการไม่ได้หายไปไหนเลยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือตลาดมืดหรือว่าก็แอบเอาเข้าไปขายอะไรประมาณนั้น เฟื่องฟูแบบก้าวกระโดดแน่นอนผู้ค้านะพร้อมจะเสี่ยงตอบสนองความต้องการที่สูงขึ้น และผู้บริโภคเองคนซื้อในกัมพูชานี่ยอมจ่ายแพงนะเพราะว่าบางอย่างอยากจะซื้อเอาไว้เอาไว้ใช้นานๆเพราะว่าไม่อยากจะขาดไป กลายเป็นว่า เรากำลังผลักดันให้ธุรกิจ ที่ไม่ใช่ช่องทางปกตินะมีรายได้มากยิ่งขึ้นด้วยหรือเปล่านี่ตั้งคำถามกลับไป โดยความเห็นสุดท้ายนะครับก็บอกว่า คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวในความเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคและก็อำนาจของแบรนด์นะ มันเหมือนกับว่าเรากำลังรณรงค์ไม่ให้ใช้ แต่คนที่รณรงค์เองสุดท้ายนะพอเวลาผ่านไปพอกระแสมันเริ่มซาเขาเองอาจจะเป็นคนแรกๆเลยที่กลับไปใช้อีกครั้ง ไปใช้บริการทั้งสินค้าและบริการอะไรต่างๆจากไทย ปัญหาคือมันเป็นอย่างนี้วนไปมาหลายรอบแล้ว รอบนี้จะทำได้จริงไหมล่ะ มันก็ดูเหมือนจะเหมือนครั้งก่อนๆอีกครั้งเฉยๆ และเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทั้งหมดคือการเรียบเรียงเล่าแปลในสำนวนสไตล์ผมนะ ถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มันๆแบบนี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยครับ แล้วก็ฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปหาซื้อยากอะไรมากมาย กดที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอวันนี้สวัสดีครับ